อ้าว สาวออเลยิ้มแน่ ไปยูทูบ มื้อนี้มาจัดงานวัดเด้อ มาซอย อันนี้กลุ่มออเล ส้มตำ คุณหนิง คุณหนิง ปีนี้เหมือนเดิมนะคะ
จัดเต็มเหมือนเดิม
อร่ามค่ะ
ไม่งั้นตำไม่ออกนะคะ
อ๋อ จะมาใส่ อันนี้เจ๊ใหญ่เฮากำลังสิทอดไก่ งานวัดเด้อค่ะ ปีนี้สงกรานต์ เพิ่นจัดสงกรานต์ แต่เพิ่นสิมีอีกหน้าร้อนก็คือสิเป็นสิงหาเด้อค่ะ
อันนี้มายกไก่ลงเร็ว
สาวออเล งามบ่ สาวออเลพี่น้อง
สาวออเลมีแต่ผู้งาม
อันนี้ก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ สวัสดีค่ะ ผักหนูได้มาไหม นั่นว่าแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวไปอย่าลืมเด้อสองนั่น
อะไร
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมคะ
เตี๋ยวไก่นะ โอ้ย นี่ดูน้ำ
ไหนขอให้ดู นี่เด้อพี่น้องมาเด้องานวัดเด้อ
อันนี้ดูนะ ดูนะคะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
แม่ค้าก็สวยสวย
โอ้ย ตุ๋น
แยกน้ำเด้อ
จ้า ก๋วยเตี๋ยวก็สั่ง
ตุ๋นไก่
เอากี่ชุดคะ 10 ชุด
เอาละ
ได้เลยค่ะ
กำลังเตรียม
แต่ไก่ คนตุ๋นไก่ยังไม่มา
ตั้งแต่ไก่ยังดิบอยู่เลยใช่ไหม
อันนี้งานกำลังเริ่ม
ลืมผักพี่นะก้อย
ตกใจเลย
อันนี้ก็สิเป็น
จ๋า
อุ้ย น้ำหวาน ขายน้ำหวานค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน ไอ้น้องไปเอาที่นี่
สวัสดีค่ะ อันนี้ขายน้ำนะคะ
ยังจัดร้านไม่เรียบร้อยค่ะ จ้า
อ้าว แม่ค้าน้ำสิไปไส
แม่ค้าน้ำสิไปล้างแล้ว แม่ค้าน้ำ
อ๋อ สิไปแปลงร่าง อันนี้ก็มีเวทีเด้อพี่น้อง เวทีเพิ่นสิมีนักร้องนักหยังมา อ้าว ดีเจ เฮ้ย <laughs> โอม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มาสนุกสนานกันพี่น้อง ในองค์พระธาตุใหญ่เพิ่นก็ตั้งอยู่นี่ คนก็แม่ค้ากำลังออกมา มีหลายร้านค้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างชม เวทีหมอลำ มาม่วนกันเด้อ ปีหนึ่งเพิ่นสิจัดสองเทื่อ <laughs> ฮะ ไม่ถ่ายเอาพระ <laughs> สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะทางนี้
กาแฟขนม
กาแฟขนมค่ะ เชิญเด้อพี่น้องเด้อ มา
ยังไม่ครบ
จ้ะ กำลังเตรียม กำลังเตรียม ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมรองเท้าบูทมานำเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ <laughs> ย้านฝนตก อันนี้ก็ขนมซาลาเปาบ่ ของหวาน กำลังตั้งร้าน เฮ้ย ยายหวาน Hur mår du?
Ja, det är bra. Några extra kilo så jag har lite att jobba på.
Ja, det jag ser det. Men jag mår inte bra.
Ja.
Jag operation, det är axeln det.
Så det var tråkigt att höra.
Ja, jobbar så mycket.
Ja, jag förstår det.
<laughs> Jag sitta och jobba mycket.
Ja, du städar va?
Nej, jag jobbar på Brogen.
Brogren, nu, jag känner igen dig. Ja, ja, det var många år sedan. Ja, ja, ja. Ja, ja, någonstans. Ja, ja, du får vila lite. Då är du sjukskriven nu så länge.
Ja, det är länge. 4 månader, 5 månader.
Och sen du börjar till hösten att jobba då, eller?
Ja, innan vinter, tror jag.
Innan vintern ska du jobba där. Ja, ja, ja. Ja, det är hemskt. Det kommer. Det är åldern.
Ja.
<laughs> Det är gott att se dig.
Ja. พ้อเพื่อนเก่า <laughs> เพื่อนทำงานที่เก่า โอ้ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น สวัสดีค่ะ น้ำพริกปลาย่าง ขนม <laughs> ขายทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ไปทางนี้ก่อน ไปซอยเพิ่น ทางนี้เพิ่นก็สิขายเสื้อผ้า มื้อนี้มันลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮง จอดถ่ายรูปอีหยังอยู่หั่น รถพัง มา เอาย้อนมาหม่องนี้อีก สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้ขายหยังเนาะแถวนี้ <laughs> โต๊ะนี้ขายหยังนี่
บักม่วงไก่ทอดค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดผักค่ะ
โอเค
มีกระชายก็มีเด้อ
โอ้ แบ่งขายบ่ คือขายจั่งซั้นเลย
ถุงละเท่าไหร่ 100 จ้ะ ถุงละ 100 จ้ะ ครึ่งโล
เด้อ ผู้ใดสนใจก็มางานวัดเด้อ มื้อนี้เด้อ มีขายทุกอย่าง กำลังเตรียม สิลงโตใดก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงพุ้นละ พระฉันแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประมาณนั้นล่ะ ประมาณนั้น
จ้า พระฉันแล้วก็พุ้นละ แขกก็สิมาหลาย คนก็สิมาหลาย ก็ฟ้าวมากันเด้อ เดี๋ยวบ่มีหม่องจอดรถ อย่าโสเลกัน ซุมโอเล <laughs> อย่าโสเลกัน
ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดไปกัน
เป็นหยังบ่เซาเลย
เออ อย่าโสเลกัน มา เจ้าถ่ายข่อย ข่อยก็ถ่ายเจ้า
ได้จ้ะ โอ้ย เอาสวยๆ ก็หันแน่ก็บ่ได้เนาะ สุดแหม
เออ มา เอาสวยๆ นะคุณพี่ เออ
อันที่ย่างอย่างเดียวอะค่ะ ย่างหมดมื้อ ย่างหมดมื้อ บ่เฮ็ดหยังนำหมู่ติ
อันนี้มาซอยวัดเด้อพี่น้อง บ่ได้มาขายข้าวกระเป๋าเด้อเนี่ย มาซอยวัด หาเงินเข้าวัด บำรุงวัด คนขูดบักฮุ่งก็สวยๆ เด้อพี่น้อง
พี่นั่น
พี่นั่น
จ้า จ้า
เบอร์ 4 เออ เอา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาต่อกันอีกคลิปหน้า เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งตอนคนมาอีก สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย คนสวย บ๊ายบาย
ไข่หยังอันนั้น ไข่หยังคือเป็นก้อนขาวๆ ไข่ขี้เกียจ
เอาของเฮาคือบ่มีแนวตั้ง
ของเพิ่นเอามาเอง
บ่นี่แหม ของเฮามีแค่นี้บ่ คือบ่มีโต๊ะตั้ง
มีกระดาษฟอยล์บ่
กระดาษฟอยล์บ่มีดอกมั้งอยู่นี่
เพิ่นเอาโต๊ะมาให้
ใส่ เพิ่นเอามาให้วางทอดไก่เด้เจ๊
ก็วางทอดไก่นั่นแหละ
เออ แต่ว่าเฮาน่ะบ่มีโต๊ะอันนั้นเด้
นี่ของเพิ่นเอามาเอง
บ่ เออ นั่นน่ะ โต๊ะของเฮานั่นนะ นี่เด้ คือบ่ถามเพิ่น
มา มา มาซอยกันนี่
มา อย่ายืนหันมาซอยนี่นี่ เจ๊ให้หนูแน่พี่
เอาตรงไหนพี่ พี่หน่อย
ฮะ บอย น้ำบักขามต้ม เบาบาป
หลวงพ่อ